พระฝนมาพ่ออีพีกับตกปีทวีมันเก่าเห็นเจ้าเห็นสมรักโลมถึงพี่มีเมียได้มันเจอรักได้ละสื่อเก็บมันหนึ่งหัวไปอยู่เพิ่มรักมาเองเติมทำเองฟาง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องนินาชาแนลบ้านสอนะคะ วันนี้มาร่วมบุญที่บ้านสรศรีนะคะ
งานดอกไฟ เอ่ยแล้วก็จับแขน
ทำบุญผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบ
แฟนคงแฟนหลายคู
อุปก่รณ์การเรียนการสอนค่ะ
เขา
ให้นักเรียน
สมเมียงูดูรถไต่ทาง น้ำตะพังไหลให้ดู งานดอกไฟปีนี้ เหงามากอยากมีแฟนมาควง เขาไม่รักไม่ห่วง เรา เพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเขามีเมีย
กูอนุญาตกูลอกอะไรเนี่ย เที่ยวเข้าหรอ เที่ยวเข้า
ปีกายไอ้ไข่สื่อเสือปีกายไอ้ไข่สื่อเสือกับกระป๋องปากนอกสองทอง ที่ตุยดอกฟ้ามีหาอยากซื้อยาซื้อหากมันในน้องเป็นไหลห่วงซื้อ
มาน้ำมัน
ห่วงให้ไปตัดน้ำแดงน้องลำแขนซ้ายแขนมอง
ถ่ายรูป
กาแขนน้องอาอา อา
ร้านนายกเลยเนี่ย เที่ยวผมร้านนายกเลยเที่ยว
ให้ถ่ายรูปหน่อยค่ะ ถ่ายรูปหน่อยค่ะ ถ่ายรูปนะคะ
เดี๋ยวผู้ใหญ่พรมาให้ผู้
ร้องเพลงจบสะก่อนเดี๋ยวจะสิยอดเด้อ
มึงไปตัดปากกู
ขอบคุณท่านนายก
ค่ะ
พงพาหลานเศรษฐานะครับที่มาร่วมบุญวันนี้
ขอบคุณนะคะท่านนายกนะคะ
แม่ครัวแต่เขาท่านนายกและแม่ครัวเด้อ คุณพ่อสมพรต้อนรับได้เพื่อนคุณพ่อนะคุณพ่อเป็นคนต้อนรับเด้อ
ตัวหามึงกูใส่มึง1,000เนาะ
ตายหาจะไหน
ใส่มึง1,000นายกครับเชิญนะครับท่านนายก
ไปค่ะตั้งแต่
ท่านนายกครับเชิญนะครับ
ใจแม่แน่แฟนพี่ก็ไปใส่ใจยังนับกับตา ต่างแดนเสีย
ไลฟ์สดตลอดนะครับ นายกหนุ่มไฟแรงนะครับผมพาหลานเศรษฐา คนบ้านสามัคคีนี่ คนเอาคุณค่าลงมาสามัคคี
เอาพี่น้องนี่มาจากไสนี่
เอาห้วยตาล่อไปขายให้เขาผมพูดนี่ล่ะ ครับช่วยพี่น้องเชิญต้อนรับนายกสมเกียรติ
เออสนองยาวพี่น้อง ยาวความฟ้า ตายทาง กินหอดตะวันเป็นอายอยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้า คือสิน้ำน้องน้ำตา จากผู้ใดฟ้า ห้องวนอยู่เทิงโบ แต่คนทำย้อยแต่อ่อยๆยามมือแลง น้องคำแพงคือสิกลุ่มใจสับสน
อ่ะลุง
หากว่าลา
เล่นไหมหนูถือให้ เล่นไหมหนูจะถือให้
อายอีกบ่โดนจะกลับมาหน้ามนอย่ามองมนในหัวใจ อายคิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอดพี่ ว่าอยากจากไกลนี้ น้องพี่ ไป
ค่ะ
มาทำงานจ้าง
มาร่วมงานวันนี้นะคะสนุกสนานนะคะ
เก็บเงินสู่ขอซ้ำไว้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวา นั่งเมืองแก่ฟ้า ฝากเงาเรียงราย น้ำตาไหลส่วนหัวใจจะอยู่กับนาง การแม่เจ้า เป็นไป ได้จ้า อายเอิ้นสั่งนางนางกับฟ้าอย่าลืมอายเด้อ เอายางกันพี่น้อง คิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอดพี่ ว่าอยากจากไกลนี้ น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนไป มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสักไว้ เพียงเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวา แก็บฟ้า ฝากเงา เรียงรายน้ำตาไหล ส่วนหัวใจ การแม่เจ้าเป็นไป ได้จ้า อายสั่งนางมากับฟ้าจะลืมอายเด้อ ต่อเลยพี่น้อง ใจอิสระครับ
ค่ะร่วมสนุกสนานนะคะชาวแม่บ้านสรศรีนะคะกลุ่มหลักๆแล้วกลุ่มพี่ YouTube นะคะ
เพลงสุดท้ายครับเพลงสุดท้ายครับ ผมได้หยอดเงินแล้ว ให้สู่นักกันพี่น้อง
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ต่อคิวต่อคิว
ลุงพลป้าแตนนะคะ ขอบคุณ YouTube สายลุงพลแล้วก็ขอบคุณ FC ทั่วโลกนะคะมาร่วมสนุกกันนะคะวันนี้
ได้ไม่ยัง
อย่าลัดคิวแม่
ครับ
เพลงไผนี่
เดี๋ยวรอนายกร้องก่อน
เฮ้เฮ้เฮ้
สวัสดีนะคะ
คือม่วนนะวะคือเอวดีนะวะ
Channel นะคะมามามา
ก็ดึกแล้วคนดียามนอนจากพี่ไม่ยอมหลับนอน ความอ่อนที่สุดอาวรณ์เพราะความอ่อนไม่สบาย
เล่าจากนายกแล้วบ่ บอกให้คนบ่
ห่วย
มึงเป็นผู้ข้อคนได้หรือบ่
เจ้าอย่าวายคิดกังวลยังรักหน้ามนที่มีเสื่อมคลาย แต่คุณกายสัญญาไม่ได้ไม่ทำลายเนื้อ นอนเร็วๆแน่นางเอ้ยสิหอมนี่นะ นอนเสียเถิดน้องนอนน้องอย่าเสียตัว พี่ไม่มีเปลยวนพี่จะมาเป็น ไฟ ตัวก็โต เท่ากัน เจ้าจะควันให้ก็ไปใหญ่ อย่าตกอะไรก็เพียงควันใจอย่าได้อาวรณ์ อ้าวเอาใส่เอวหน่อยหรือไม่มีเอวใส่ เอวใหญ่โพดป่ะวะ
แล้วจะได้ยกมาลงเพลงมวน
ใส่ใจมาสันไปให้กล่อมหัวใจเจ้านอน สวดมนต์อ้อนวอนคุ้มครองวันอ่อนให้เจ้านอนฟังดี นอนนอนนอนสิลักหอมแก้มเจ้านี่นะ นอนเสียเถิดน้องนอ